พบกันเช่นเคยนะครับกับเล็กขงเบ้งกู๊ดคาร์รามอินทราเก้าสิบนะครับมามอบสิ่งดีๆให้กับคุณลูกค้านะครับวันนี้รถสวยๆเจ็ดที่นั่งที่ในตลาดยอดฮิตที่สุดมาในรุ่นของเจ้า Toyota Legender สองจุดแปด ขับสอง ปี สองพันยี่สิบสองจุดยี่สิบสาม เดี๋ยวเรามาดูโฉมหน้ากันครับว่าเป็นอย่างไรบ้าง มาในรุ่นนี้จะเป็น สองจุดแปด นะครับผมขับสองนะครับเป็นสีขาว White Pearl นะครับผมนี่นะฮะก็หน้าตากะจะประมาณนี้นะครับผมและระบบออปชั่นนะครับเป็นไฟหน้า Double Projector นะครับผมไฟล่างตัดหมอกเป็น แอล อี ดี ช่วยในการส่องสว่างในการตัดหมอกค่อนข้างดีแล้วครับแล้วก็เป็นชุดสเกิร์ตนะครับ part ที่ติดตั้งมากับตัวรถดูสวยๆแล้วครับมีความสวยงามและดุดันนะครับผมและล้ออลอยจากโรงงานนะครับที่มอบให้กับคุณลูกค้านะฮะติดตั้งมากับตัวรถเลยทีเดียวพร้อมยางนะครับผมปีที่ สองพันยี่สิบสอง นะครับของเป็นของดันลอปนะฮะนี่นะครับเดิมๆนะครับผมเป็นลมดำตัดโครเมียมนะครับผมตัวหูด้านข้างหูกระจกนะครับจะตัดกับสีกับตัวรถนะครับจะเป็นสีดำแบล็คทูเปียนะครับผมพร้อมออปชั่นเป็น blind spot นะครับผมสามารถมองในจุดอับและก็เตือนด้านด้านซ้ายนะครับผมและยังมีกล้องสามร้อยหกสิบมองรอบคันนะฮะสามารถกดไรวิวด้านในสามารถดูรอบคันและหลังคาได้เลยนะครับผมและประตูเปิดจะเป็นระบบ keyless นะครับแค่ปลายนิ้วสัมผัสในการกดล็อกหรือเปิดแค่ปลายนิ้วสัมผัสนะครับผมชายบันไดก็จะติดตั้งเป็นตัวชุดสเกิร์ตคลุมมาอีกทีนึงครับเพิ่มความสวยงามให้กับรถค่อนข้างดีเลยนะครับผมสวยๆโดนๆต้องเจ้าคันนี้เลยฮะ Toyota สองจุดแปด Legender เป็นเอกลักษณ์นะครับไฟหลังเขาจะเป็น แอล อี ดี รูปทรงจะสวยงามโฉบเฉี่ยวนะครับผมเป็นสีแดงนะครับผมโลโก้ด้านซ้ายก็จะบ่งบอกของตัวขนาด ซี ซี ของตัวรถนะครับผม สองจุดแปด Legender เดี๋ยวเรามาดูคอนโซลด้านหลังกันครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับกับเจ้า สองจุดแปด นะครับผมคันนี้ปี สองพันยี่สิบสอง สภาพสวยๆสภาพเดิมๆนะครับขาวภายในดำเป็นเอกลักษณ์เช่นเดิมนะครับในการพับเก็บต่างๆเนี่ยเก็บซ้ายเก็บขวานะครับผมก็พูดง่ายเลยว่าภายในมีมิติดูดุดันสภาพ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยก็ว่าได้กับเจ้าคันนี้นะครับผมสวยๆเดิมๆนะครับแค่ปลายนิ้วสัมผัสนะครับในการเปิดและปิดให้ความสะดวกสบายค่อนข้างดีนะครับกับเจ้า Toyota Legender สองจุดแปด คันนี้เดี๋ยวเรามาดูคอนโซลหลังกันนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมเจ้าคอนโซลหลังนี่เราก็จะเปิดเข้าไปก็จะเห็นเป็นมิติค่อนข้างมากขึ้นเลยนะครับผมให้ความสะดวกสบายนะครับมีความ โอ อาร์ นะครับแล้วก็จะเป็นในรุ่นของตัวดำตัดแดงนะครับผมนี่นี่เข้าเป็นตัว สองจุดแปด นะครับผมไม่ว่าจะเป็นช่องอ c เซสซอรี่นะครับเพิ่มเติมในช่องเสียบนะครับชาร์จนะครับผม สอง เอส บี ด้วยกันสอง อา สอง สองจุดเอาง่ายๆเลยนะครับด้านล่างก็จะเป็นตัวชาร์จนะครับผมเป็นปลั๊กสามตาเนาะอันนี้จะเป็นร้อยวัตต์นั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับหลักๆของเจ้าตัว Legender ที่ลูกค้ามองหานะครับเรามาดูกันว่าเจ้าเม็ดอาร์คคันนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับผมนี่นะฮะดูสวยเลยนะครับนี่นะครับ เดิมๆนะฮะกับตัวถังสีเดิมขอบเดิมนะฮะสภาพสวยๆสภาพเดิมๆนะฮะให้กับคุณลูกค้าสามารถลองทดลองเข้ามาดูรายละเอียดกับเจ้าตัว Toyota Legender คันนี้ได้นะครับผมนี่นะฮะเดี๋ยวเราพาไปดูคอนโซลหน้ากันว่าว่ามีออปชั่นอะไรบ้างนะครับผมกับเจ้า Legender สองจุดแปด คันนี้นะครับด้านขวาเป็นระบบไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะครับในการควบคุมกระจกทั้งสี่บานด้วยกันนะครับผมและพร้อมกระจกด้านข้างเป็นระบบจัมป์คันหนีบนะครับผมและมาในระบบ Push Start ปลายนิ้วสัมผัสนะครับผมตรงนี้นะครับผมและ multifunction บนพวงมาลัยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัว multi ด้านซ้ายด้านขวาควบคุมเครื่องเสียงและก็คุมหน้าจอ ที เอฟ ที พร้อมด้วยระบบลูกเล่นนะครับ Sequential Shift นะครับในการเล่นเกียร์บนปลายนิ้วสัมผัสบวกและลบนะครับผมรวมไปถึงการตั้งระบบในการวิ่งของ Cruise Control นะครับผมนี่นะครับตัว Cruise Control สามารถตั้งระยะได้สามคันสี่คันนะฮะพร้อมหน้าจอนะฮะเป็นระบบหน้าจอของทาง Toyota นะฮะนี่ฮะหน้าจอทัชสกรีน พร้อมออปชั่นที่เสริมมาจะเป็น Wireless Charger นะครับสามารถที่จะชาร์จโทรศัพท์แค่วางลงไปนะครับเป็นระบบเกียร์ออโต้นะครับผม Eco Mode Normal Mode พวกนี้ก็จะเป็นในการขับขี่แบบประหยัดพลังงานของตัวเจ้าน้ำมันหรือจะขับขี่แบบนุ่มลึกแบบสปอร์ตก็สามารถปรับด้วยปลายนิ้วสัมผัสนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัว พูดง่ายๆว่า Stop Start System นะครับผมในการสตาร์ทเองดับเองเปิดเองสามารถปิดโหมดโหมดนี้ได้เลยนะครับนี่ก็จะเป็น guideline ง่ายๆนะครับของเจ้า Toyota Legender สองจุดแปด ขับสอง ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับเดี๋ยวเรามาดูคอนโซลหน้ากันว่าห้องเครื่องเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมว่าสภาพเจ้าคันนี้เป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันหน้าตาว่าจะเป็นอย่างไรนะครับนี่นะครับสวยๆเดิมๆนะครับผมขอบคิ้วนะครับเราก็ดูได้เลยนะครับจากทาง ศูนย์เลยทีเดียวออกห้างมานะครับเราก็จะเห็นแบบว่าขอบคานฝากระโปรงต่างๆนะฮะยังมีริ้วรอยเม็ดองเม็ดอาร์คครบรวมไปถึงตัวหัวน็อตฝากระโปรงนะฮะนี่นะครับก็จะเป็นสีเดิมเดียวกันจะไม่มีหลุดหรือร่อนต่างๆเม็ดอาร์คขอบคิ้วต่างๆจะค่อนข้างโดยสมบูรณ์นะครับรวมไปถึงคานหน้า แอล อาร์ ซ้ายขวาก็จะเป็นคานเดิมนะครับผมนี่นะฮะก็จะมี รายละเอียดตรงนี้ให้เห็นนะครับไม่ว่าจะเป็นจุดอาร์คต่างๆของตัวอ c เซสซอรี่ท่อต่างๆนะฮะยังอยู่ในตัวอาร์คจากโรงงานนะครับเราจะสังเกตได้เลยว่าแทบจะไม่มีการถอดกันเลยทีเดียวนะครับในจุดนี้มีถอดน็อตแค่เพียงอย่างเดียวคือเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเท่านั้นเองนะครับผม สวยๆเดิมๆนี่นะฮะโดยรวมเลยสภาพสวยงาม กิ๊กมากๆเลยครับกับเจ้า Toyota Legender สองจุดแปด ขับสอง ปี สองพันยี่สิบสองจุดยี่สิบสาม นะครับลูกค้าท่านใดนะครับสนใจสามารถทัก inbox เข้ามาได้ในช่องทางด้านบนนะครับผมเรามีโปรโมชั่นพิเศษจองเพียงแค่ออกรถ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองเครดิตดีฟรีดาวน์กันไปเลยอย่าลืม ต้อง ติดต่อด้านบนนะครับผมอันนี้การันตีได้เลยรถดีรถสวยรถบ้าน ต้องทักหาเรา ที่นี่ครับสวัสดีครับ